กระผมพันตำรวจโทณัฐวุฒิ อู่ทองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากน้ำชุมพรได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรจำนวนยอด แปดสิบ นายมาเพื่อร่วมพิธีเปิด มือลง ระเบียบ
อนันตเสรีวิทยา ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ในนามของคณะทำงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการเพิ่มศักยภาพการใช้อาวุธปืนและยุทธวิธีตำรวจ ของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรในครั้งนี้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพร ให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด จำนวน แปดสิบ นาย และชุดปฏิบัติการพิเศษยุทธวิธีตำรวจหรือราชเดชจำนวน ยี่สิบ นาย รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย นาย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ท่านผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ท่านผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร หัวหน้าสถานีตำรวจคณะกรรมการตรวจสอบและที่เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการเพิ่มศักยภาพในการใช้อาวุธ และยุทธวิธีตำรวจตำรวจภูธรจังหวัด ชุมพรในวันนี้ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายงานป้องกันและปราบปราม และสายงานสืบสวนซึ่งเป็นสายงานที่ต้องปฏิบัติด่านหน้า ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ จังหวัดชุมพรเองก็ เพราะการพัฒนาด้านอื่นๆจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเรื่อง โดยส่วนตัวนะครับลึกๆเราก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนี่ด้วยใจจริงนะครับเพราะงั้นท่านผู้การของงบผม
เอา เอา ลงออก มือลง
ไม่ไม่ไหวละ อย่าง เอ็ม โฟร์ เนี่ย เนี่ยเราสองร้อยกว่า เนี่ยมาสองร้อย แล้ว เอ่อ six ฮะ six อ่าใช่ใช่ six hour six hour ฮะแต่จะเหมือน เอ็ม สิบหก เลยเหมือน เอ็มสิบหกเลย
อ๋อนี่มัน six hour เหรอ
six hour ฮะ
เหรอ
อันนี้ใหม่ใหม่เลยครับนี่รุ่นใหม่เลยครับแต่อันนี้ยังได้มาไม่มากก็แต่ก็เอามาใช้ในชุดปฏิบัติการพิเศษได้
ซ้อมมือ
สีต่อไปเนี่ยท่าน เอ่อคือให้ใส่สบายมากกว่าคือเนี่ย สายตรวจนะฮะแล้วก็สวมเสื้อของเสื้อเกราะได้ได้ได้ง่ายขึ้น
นี่ใส่เสื้อเกราะแล้วเหรอ
ครับอันนี้เสื้อเกราะ
ขอชมหน่อยดิ กระสุนขนาดไหนได้บ้าง
คือสเปคเนี่ยมันเก้ากับนะ
ปืนเล็กครับ
ปืนเล็กอย่างเดียวครับปืนเล็ก
ปืนเล็กเหรอ ไอ้
ขนาดไอ้
ไอ้อาวุธพวกนี้
ตัวนั้นจะจะไม่ได้
กันได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
สู้ไม่ได้นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าปืนเล็กปืนพกสั้นอะไรนี้
ลูกซองได้ถึงขนาดลูกซอง
เอาติดโดนต่อ